มาครับเพชรเลยมาโอ้โหวันนี้ได้เพชรมาเยอะ เนี่ยขุดมาตั้งนาน ที่หายไปไม่ใช่หรอกนะไปขุดเพชรมาโอ้โหไงครับโอ้โห beautiful รู้สึกร่ำรวยเงินทองแต่นี่มันเป็นเพชรนี่หว่าเออช่างมาเถอะ เออเอาที่ขุดกันขวานที่หลัง นี่ต่อไปขวานขวาน ขวานขวานจริงๆเออเออเอาที่ขุดทำไมแล้วเฮ้ยเออเอาขวานนะครับผิดหน่อย นี่บอกเลย หืม สีสวยงาม นี่ไง beautiful มันช่างสวยงามตามประเพณีจริงๆวันนี้จัดของให้พร้อมเอาเหล็กไปเก็บก่อนเฮ้ยสมัยนี้เขาใช้ชุดเกราะเหล็กกันที่ไหนแล้วเขาใช้เพชรกันแล้ว ไงรู้สึกโอ้โหรู้สึกมั่งมีจริงๆแหม มันช่างสวยงามน้ำตาจะไหล มามามา วันนี้เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้นอนก่อนแล้วค่อยเข้าเรื่องเมื่อไม่ไหวแล้วง่วง ฮึบอะไรไงรวดเร็วการนอนของผมเนี่ยยิ่งกว่าแบ็คแมนสิฮะ เดี๋ยวเราเอาของไปทำฟาร์มก่อน ครั้งก่อนเราได้มันฝรั่งจากเอ่อ จากหมู่บ้านมาอ่าเรามีน้ำด้วยเรามี เรามี water bucket หรือ bucket water ช่างแม่งเถอะ มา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 ไหนนี่ไงมันฝรั่ง จริงๆเรามีข้าวด้วยแหละ เราไม่อยากโชว์ว่าเรามีเยอะขนาดไหนเพราะเราไม่มี ปาปาปาเอาข้างบนนี่แหละ เอ้ยนั่นมันชาวบ้านที่หลุดออกมาแล้วเนี่ย คงไม่มีอะไรมา trade เรานะไม่มีตังค์แล้วคงเอาตัวรอดได้แหละคงไม่โดนซอมบี้จับกินก่อน มามานี่แหละโอ้โหกว้างๆโล่งๆมา เรามาปูดินกันดีกว่า เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เออปูปูกัน เออ เดี๋ยวนึงนะเหมือนจะลืมของ อ้ายขี้ลืมได้ช่วงนี้ เหมือนจะลืมอะไรไปสักอย่างขอไปดูในกล่องอีกสักรอบเพื่อความแน่ใจ ลืมอะไรว่านี่ไงห้องใหม่สวยปะล่ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วไม่ต้องห่วงหรอก อ๋อไม้เออกูลืมไม้ว่าจะคราฟอะไรสักหน่อย อ๋อเราจะเราลืมทำบันไดมาโถเอ้ยว่าแล้วลืมอะไร มาค้ำบันไดกัน เออเอาเยอะๆเลย เอาแบบว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าอินยิ่งกว่าอีเกียอีกมาบันไดกูเนี่ย เออ ประมาณนี้พอไหมไม่พอว่ะสี่สิบอันไม่น่าพออนาคตต้องใช้ด้วย นะ เอาคราฟผิดอีกชีวิตโอ้ นะ เรียบร้อย เอาเลยของพร้อมชุดเกราะพร้อมไม่ทำจริงๆทำฟาร์มวันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเกาะเลยนะ กูมีมาทำไมวะเนี่ยเอาช่างมันเถอะ มามามาปิดประตู ไปไปไป ทำฟาร์มที่เราไม่ได้รักกันดีกว่าเพราะกูไม่อยากทำหรอกแต่กูต้องทำเพราะเดี๋ยวกูไม่มีแดก ไปไปเร็วๆมาต่อบันไดกันเลย เอามาตรงเนี้ย ประหยัดเวลาไปได้ตั้งเยอะเลยเนี่ยมันตั้งไหนตัดต่อได้ อ่ะ วางน้ำไว้ตรงนี้ แล้วเอาไว้ตรงนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ล่มไม่ใช่อะไรหรอก โอ้เป็นไง เป็นไงโอ้โห กูนี่มันฉลาดตามคนอื่นจริงเลย เออไม่ได้ฉลาดเองทำตามคนอื่นนะครับ มาต่อไปก็ปลูกผักมาใช้การตัดต่อแบบรวดเร็ว จะตัดไงนะเหรอนะเดี๋ยวพาไปดูหนึ่งสองสาม ก็แค่เพิ่มความเร็ว speed คลิปไม่เห็นต่างตรงไหนเลย มาปลูกฝรั่งดีกว่าจะมืดแล้วเนี่ย เออโว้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  อ่ะเรียบร้อย เออไปนอนก่อนแล้วกัน ฟาร์มไม่คงไม่มีซอมบี้มากินผักกูหรอก มันไม่ใช่พืชเวสซอมบี้ อ่ะ รีบไปรีบไป เฮ้ยวันนี้พูดว่ารีบไปบ่อยมากเลยวันนี้เป็นไรปะวะ มาทำมาเถอะ หลังพูดช่างมาเถอะเยอะด้วยโอ้ยสงสัยเครียดเกินนอนดีกว่า ใครเคยดูคลิปจอนชาวไร่มั่งนี่แหละกูจะเป็นจอนชาวไร่ในตำนานไอ้จอนชาวไร่จอนชาวไร่ พูดผิดซะแล้ว จอนชาวไร่ จอนชาวไร่ โอ้ลิ้นพันแต่เช้าเลยมา กูหากันต่อ เสร็จแล้วทำทำที่ทำทางมันดีๆหน่อยจะได้มีที่ยืนกัน เพราะตอนนี้เราไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วโอ้ยเกะกะจริงว้ย อ่าหลบไปหลบไปหมูตรงนั้นเดี๋ยวได้เป็นหมูหันแน่ให้กับมึงมองหน้ากู มา จะเสร็จแล้ว โอ้ยไม่น่าทำไอ้นี่ก่อนเลยทำไมเราไม่ทำแย่ไปเลยวะ เออ ทำไมเรามาทุบบล็อกนี้ด้วยทำไมไม่ทำแบบว่าต่อไปเลย ไอ้เหี้ยคนทำมาฉลาดน้อย กูถึงบอกไงว่าฉลาดได้คนอื่น มันมันตัวเอง เออมามามาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออเออมาทำเพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้มีม้าสีขาวด้วย มาลิปตันโพนี้ มาต่อไปก็ปลูกข้าว โอ้โห รู้สึกอลานตาเหลือเกิน เสร็จแล้วไปนอนดีกว่า